ครับสวัสดีครับพี่น้อง ก็มาพบกันอีกครั้งครับผมตอนเช้านะครับเมื่อคืนนี้นะครับใส่ เบ็ดปลาไหลไว้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้เช้า มา กู้นะครับผม มากู้กลับไปเลยนะครับ ก็ มารอชมกันครับผมว่าจะมีผลงานหรือเปล่าจะหมานหรือไม่หมาน ไปชมกันเลยครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับเดินลำบากกันหน่อย ครับ ถนนถนนนี่ เละหมดนะครับผม ไปครับไปหาดู โอ้ยจะหมานบ่หมานเนาะ นะครับ จะมีผลงานไหม เออ มุดก่อนมุดก่อน อืม นี่ครับ มีรอยดึงอยู่นะครับผมเดี๋ยว ดูกันครับ นี่ครับ มีรอยดึงอยู่นะครับนี่ นี่โอ้ บ่กินครับผม ไม่กินนะครับผม ไม่กินไม่กิน ยังประมาณ เก็บครับเก็บ ไม่กินก็เก็บครับ นะครับดูหลังต่อไปครับ หลังนี้ก็ไม่กินนะฮะ นี่ก็ไม่กิน นี่ก็ไม่กินครับจะมีรอยดึงอยู่ จะเป็นรูปูหรือเปล่าครับ จะเป็นรูปูหรือเปล่า สันนิษฐานเอานะ เพราะว่าตอนเราหารูมันนี้ก็เป็นพื้นที่รกเราไม่เห็นขุยมันครับ ปลาไหลมันจะมีขุย ของมันนะฮะ มีดึง มีดึงนะครับ แต่ว่า ไม่น่าจะใช่อันนี้น่าจะเป็นรูปู โอ้ยน่าจะเป็นรูปู ไม่โดนไม่โดน ยังไม่โดน ไปครับต่อครับผม ใส่ไปหลายหลังนะฮะบางทีก็ลืมนะครับผม ครับตามกันดูเรื่อยๆครับผม เดินไกลหน่อยนะฮะ ไปหลายที่ มีรอบด้วยนะครับใส่รอบไว้สองหลัง แต่เดี๋ยวมาดูครับผม ใส่รอบไว้สองหลัง คงประมาณคือเก่าแล้วครับผม ว่ายังไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่ บรรยากาศฝนตกไปเมื่อคืนนี้นะครับผม ทางก็เละหมดเลยครับผมทางเดิน เดินก็เละหมด ไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อแล้วครับผมเนี่ย เข่าบุกหน่อยครับ บุกป่าหน่อย นี่ครับบุกป่าบุกป่า ใส่ไว้มองใดมั่ง ปูเยอะครับผม บางทีผม ใส่รูปูนะ นึกว่ารูปลาไหลก็ใส่รูปูไปเลยนะครับ เดาไปเรื่อยนะครับผมเห็นรูมันได้ครับผมอะเห็นรูปุ๊บใส่เลย อืม เดี๋ยวดูกันครับ มีตัวไหม ใส่ไว้ก่อนนะครับเนี่ยเป็นรูๆก็ใส่ไว้ก่อน ไม่กินนะครับ สงสัยจะยังไม่ใช่รูปลาไหลอีกแล้วครับผม ไม่ใช่ก็เก็บครับ ไปครับดูหลังต่อไป ครับดูกันไปเรื่อยๆ โอ้ย จะได้กินบ่เนาะปลาไหลก็ได้ พื้นที่ไม่น่าจะหายากนะครับนี่โหเป็น ใส่ ตุ้มนี่ผมว่าน่าจะได้กินนะ เห็นว่า ตอนน้ำใหม่นี่ใส่ดีนะครับ ใส่ตุ้มปลาไหลเนี่ยน้ำใหม่เนี่ยน้ำ น้ำใหม่หมายถึงน้ำฝนที่มันตกมาขังใหม่ๆนะครับมันไม่ใช่น้ำ ไม่ใช่น้ำค้างปีนะครับ น้ำเพิ่งตกมาใหม่ๆอย่างเงี้ยผมปลาไหลมัน สัญชาตญาณคือน้ำใหม่เนี่ยมันท่วมรูปลาไหล นะครับผมรูเดิมมันอะน้ำมันท่วมรูปลาไหล เสร็จแล้วมันก็คืออยู่รูไม่ได้ มันก็จะ เพ่นพ่านออกไปหาที่อยู่ใหม่นะครับผม นั่นแหละครับ จังหวะที่มันออกมาเพ่นพ่านเนี่ย มันก็จะมาเจอกับกลิ่นเหยื่อของเรา เจอกับกลิ่นเหยื่อ มันทนไม่ได้มันก็เข้ามากินนะครับผม แล้วก็จะได้ตอนนั้นนะครับ ตรงนี้ โอ้ น่าจะเป็นปูนะครับผมใส่ไว้ข้างใน แต่ว่าตัวเบ็ดออกไปอยู่ข้างนอกนู่น ตัวเบ็ดออกไปอยู่ข้างนอกนู่นเลยน่าจะเป็นปูออกไปกิน เดี๋ยวเป็นปูเอาไปกิน กินก็เก็บครับผมเดิม กินก็เก็บครับ ตรงนี้ผมใส่ไว้สองหลังอยู่ตรงไหนเนาะ นี่ครับอ๋อนี่ สายไม่ตึงเลยฮะ เนี่ยฮะ สายไม่ตึงเลย เดิมครับ เหยื่ออยู่เหมือนเดิม เนี่ย โอ้ย เมื่อกี้ดึงแล้วง้างเอาทิ้งครับผม ไปครับ ดูต่อ ยังบ่หมาน ยังบ่หมานยังบ่หมาน บ่หมานเดี๋ยวไปดูรอบดีกว่า นะครับดักรอบไว้สองหลัง ดูผลงานรอบกันดีกว่าครับผม ปลาไหลไม่หมานครับผมวันนี้ วันนี้ไม่หมานเลยปลาไหล ต้องไปหาหมายใหม่นะฮะ หมาย มีแต่ปูนะครับมีแต่รูปู เดี๋ยวดักปูนะที่หมานอยู่ ดูรูนี้กันครับอ๋อ อ๋อที่หมานไหมเนาะ คือเกา มีรอยกินอยู่ครับแต่ว่า ไม่ดึง มันจะเป็นปูกินหรือเปล่า ปูมันแย่งปลาไหลกินหรือเปล่าครับเนี่ย อืม ว่ามันเป็นปูแย่งปลาไหลกิน อืม ไปครับ เบื้องตุ่มหลังนี้กันครับผมใส่ไว้ เมื่อวานนี้ มีสักโตปะ เบิ้ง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  เบิ้งครับเบิ้งครับ จะมาบ้างอ๋อ ปลานิลครับผม ปลานิลน้อย หนึ่งตัว สองตัว นิลน้อยสองตัว ไปครับ เดี๋ยว หาที่ดักใหม่ดีกว่าครับตุ่มนี้ มาดูตุ่ม
สรุป เอ่อคลิปนี้ไม่หมานนะครับผม แล้วเดี๋ยวเอาไว้ติดตามกันคลิปหน้าครับผมว่า เอ่อจะออก ไปหาอะไรให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม ครับฝากกดติดตามแล้วก็ กดถูกใจด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ